สวัสดีปีมังกรค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้ฉลองปีมังกร เราก็จะมา ทำเมนูผัดหนวดมังกรกันเลยจ้า เป็นเมนูง่ายๆนะคะ มีถั่วงอกอะเหลืออยู่นะคะ เรียกว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นก็ได้นะ มีถั่วงอกแล้วก็มีเลือดอยู่ ทีนี้จัดการไปเลยผัดถั่วงอกเนี่ยจะต้องกินแบบร้อนๆเนาะ แหมไหนๆเราก็ต้อนรับปีมังกรทองทั้งทีนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลปีนี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง แล้วก็ขอให้ใครที่ทำมาค้าขายก็ขอให้ได้กำไรเยอะๆ สุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นเพื่อน อยู่เป็นกัลยาณมิตรด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ส่งความสุขปีใหม่เช้านี้ กินข้าวกับผัดหนวดมังกรแล้วกันนะ ยังรักแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ เช้านี้ทำเมนูอะไรแวะเวียนมาพูดคุยมาทักทายกันได้นะคะ และก็สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยววันหลังมาเจอกันค่ะ